สวัสดีครับผมสวัสดีเต๋าฟอร์ดออโต้คาร์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเต๋าพามาชมรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับสำหรับคันที่อยู่ข้างหลังผมคันนี้เป็นคันสีดำนะครับแต่งล้อขอบ ยี่สิบ นะครับยก สอง นิ้วนะครับแล้วก็ชุดแต่งฮัมเมอร์ทั้งคันเลยนะครับที่สำคัญใส่ชุดวายไปด้วยนะครับเดี๋ยวเต๋าพาไปชมว่าคันนี้เนี่ยรายละเอียดตกแต่งอะไรกันบ้างมาชมกันเลยครับ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ครับ สี่ ประตูนะครับรุ่น สี่ ประตูยอดขายดีมากสำหรับคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะสำหรับตัวเครื่องยนต์เนี่ยได้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับก็บอกได้เลยว่าขับสนุกมากสำหรับรุ่น Next Gen ตัวใหม่เนี่ยนะฮะในส่วนของตัวชุดแต่งด้านบนนะครับใส่เป็นตัวสกู๊ปเนี่ยนะครับใส่เป็นตัวเต็มหน้ากระจังหน้าเลยตัวกระโปรงหน้าเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวสกู๊ปฝากระโปรงนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าทรงฟิตนะครับงานของฟิตเขานะฮะเหลี่ยมสันค่อนข้างคมแล้วก็ใหญ่นะครับด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นช่องลมครับก็จะตัดสี สีดำเงาตัดกับสีดำด้านด้านบนนะครับแล้วก็จะมีตัวเหลี่ยมสันด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะทำให้สกู๊ปเนี่ยดูดุดันดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะฮะในส่วนของตัวด้านหน้าจะเป็นรูปม้าสีดำเงาครับอันนี้ลูกค้าก็อยากได้สีดำเงาแต่ตรงนี้สามารถทำสีได้นะฮะจะเป็นสีแดงก็ได้ให้โดดเด่นมากกว่าเดิมเนาะแล้วก็ในส่วนของด้านล่างครับถัดมาเป็นตัวของกระจังหน้านะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวกระจังหน้าตัวนูนนะครับเขาเรียกว่าทรง Raptor นะครับทรง Raptor ก็คือตัวนูน เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้ฮะตัวนี้จะเป็นสีดำด้านครับตัดกับตัวรถเนี่ยนะฮะก็จะดูดีมากๆนะครับที่สำคัญดูดุจริงๆนะฮะในส่วนของด้านหลังนะฮะจะเป็นตัวตะแกรงรังผึ้งด้านหลังแบบนี้ครับสามารถใช้งานได้จริงๆก็คือสามารถกรองอากาศแล้วก็ดักจับสิ่งพวกแมลงอะไรอย่างนี้ได้นะครับสำหรับตัวกระจังตัวนี้ที่สำคัญดีไซน์มาค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะฮะด้านบนครับเป็นตัวไฟ แอล อี ดี นะครับหรือเขาเรียกว่าไฟซิลสามจุดนั่นเองนะฮะตัวนี้ก็ติดตั้งมากับตัวกระจังหน้าของเขาเลยนะครับมันในดูส่วนของตัวชุดแต่งด้านหน้ากันบ้างนะครับตัวนี้ใส่เป็นตัวชุด Y ครับชุดแต่ง Y คืออะไรนะครับชุดแต่ง Y ก็คือตัวครอบด้านหน้าแล้วก็คิ้วล้อของเขานะฮะในส่วนของตัวครอบเนี่ยสำหรับด้านบนของเขานะฮะจะแบ่งเป็นสองชิ้นด้านบนจะเป็นสีดำด้านนะฮะก็จะครอบตัวกันชนหน้าด้านบนไปหมดเลยนะครับตัวนี้ก็จะทำให้เหลี่ยมสันเนี่ยดูเหมือนเจ้ารุ่นพี่เขาก็คือตัวแรปเตอร์นั่นเองนะฮะก็จะมีมิติค่อนข้างคมแล้วก็ดูดุมากๆนะฮะแล้วก็ส่วนตัวด้านล่างเนี่ยตัวลิ้นเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวลิ้นสีบรอนซ์ครับมีตัวอักษรคำว่า Y นะครับเว้าช่องตรงกลางไว้เพื่อที่จะใส่ตัวห่วงลากจูนนะครับสำหรับด้านขวาเนี่ยห่วงไม่มีนะฮะสำหรับรุ่น เอล ที จะมีด้านซ้ายหนึ่งห่วงมาให้สามารถลากได้ถึง สามจุดห้า ตันกันเลยนะครับตัวนี้ก็นะครับสามารถที่จะลากด้านซ้ายได้สำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ถ้าเป็น Wildtrak เขาจะมีตัวห่วงเนี่ยให้สองห่วงนั่นเองนะฮะมาดูในส่วนของตัวไฟหน้านะครับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยได้เป็นตัวไฟ แอล อี ดี แล้วฮะสำหรับไฟหน้านะครับตัวโคมฉายนะครับจะเป็นแบบนี้เนาะสำหรับรุ่น สี่คูณสอง นะครับ และที่สำคัญนะฮะตัวนี้ได้เป็นตัวไฟตัว C cam เข้ามานะครับหรือไฟตัว C แบบนี้ครับนี่เลยแสงสีขาวนะฮะสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยได้ไฟ Daylight เป็นไฟตัว C ให้มาแล้วด้วยนะครับในส่วนของตัวด้านบนชุดแต่งเนี่ยใส่เป็นตัวครอบไฟนะฮะตัวนี้ครอบไฟจะเป็นสีดำด้านนะครับมีตัวอักษร Ranger สีแดงติดอยู่นะครับก็จะทำให้ตัวไฟหน้าเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่งออกมาดูดุดูหล่อเลยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างครับไฟตัดหมอกของเขานะครับจะเป็นไฟตัดหมอกหลอดฮาโลเจนนะครับแล้วที่สำคัญนะครับตกแต่งพิเศษก็คือจะเป็นตัวครอบจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ครับ นะฮะสีโครเมียมแบบนี้มาดูใกล้ๆนะฮะผ่านตากล้องมาดูนี่ครับจะมีเฉพาะแค่รุ่น เอ็กซ์ แอล ที เท่านั้นนะครับในตัวครอบสีโครเมียมแบบนี้ฮะดูหล่อดูหรูมากๆเลยนะฮะมาดูด้านข้างครับในส่วนของตัวคิ้วนะครับตัวนี้มากับงานชุด วาย ครับจะเป็นคิ้วล้อเรียบทรงแรปเตอร์เลยนะครับก็เหลี่ยมสันค่อนข้างจะคมแล้วก็ดุมากๆนะครับมันก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันดูใหญ่ดูบึกนะครับเพื่อที่จะให้รับกับตัวล้อแม็กตัวนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กที่นะครับขอบ ยี่สิบ นะครับบอกได้เลยว่าใหญ่นะครับแทบจะที่สุดเลยเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อที่ใส่ไม่ล้นนะครับเพราะว่าจะเป็นตัว offset ลบยี่สิบสี่นะครับที่สำคัญลายเขาจะเป็นสีดำเงาครับตัดขอบนะฮะจะเป็นสีเงินแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะฮะในส่วนของยางเนี่ยรัดเป็นยางของ Parallel เอ็ม ที ฮะตัวนี้จะเป็นยางตัวดอกบ้างค่อนข้างลึกนะฮะเพราะว่าที่จะเอาไว้ใช้ลุยนะครับยาง เอ็ม ที แบบนี้ซีรีส์ยางเนี่ยจะเป็นใหญ่สุดเลย สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ หน้ายางแล้วก็ตัว ความกว้างเนี่ยใหญ่มากๆนะครับก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันนะฮะลายยางเนี่ยจะเป็น เอ็ม ที บางค่อนข้างสูงนะครับก็จะทำให้เวลาเรามองออกเข้ามาเนี่ยนะครับตัวรถจะมีความดุดันมีความ ดุมากๆนะครับในส่วนของตัวช่วงล่างกันหน่อยนะฮะส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยนะครับตัวนี้จะยกรถขึ้นสองนิ้วฮะหน้าและหลังเลยนะสำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยจะหนุนก้อนรองหัวโช้คเข้าไปนะครับสองนิ้วนะครับก็เพิ่มความสูงของโช้คขึ้นมานะครับเพื่อจะยกตัวรถขึ้นนะครับจัดทรงนะฮะแล้วก็ให้รับกับตัวล้อแม็กขอบยี่สิบตัวนี้นะครับปีกนกเดิมนะครับแล้วก็โช้คเดิมนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะในส่วนของด้านข้างครับตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะมีตัวนี้เลยนะครับจะเป็นตัวบันไดข้างของงานของ Hamer ครับตัวนี้จะเป็นรุ่น เอส เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า นะครับเป็นรุ่น Shadow นะครับ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับตัวนี้ก็จะดีไซน์มาค่อนข้างดุดันนะครับมีฉลุตรงกลางด้วยเพื่อที่จะให้นะครับ น้ำเนี่ยไม่อมนะครับบนตัว พื้นของตัวบันไดข้างนะครับและที่สำคัญสามารถที่จะขึ้นเหยียบนะครับสเต็ปด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยนะครับจะแยกกันเลยนะครับก็จะทำให้ขึ้นเหยียบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับมีเว้ามีโค้งมีสันนะครับก็ทำให้ดุดันมากยิ่งขึ้นมีไฟส่องด้านใต้มาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับในส่วนด้านบนครับใส่เป็นตัวเบ้ารองมือจับเข้าไปสี่ประตูนะครับกันศาสตร์สี่ประตูราวหลังคาติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ไม่มีนะฮะตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเป็นสีดำนะครับก็จะทำให้เข้ากับตัวรถดูหล่อนะครับ มาในดูดูในส่วนของตัว sport bar roll bar กันหน่อย ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของ Hamer เหมือนกันครับ เป็นรุ่น Warrior นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตะแกรงสั้นนะครับ จะเป็นตัวฉลุด้านกลางตรงนี้นะครับ มีตัวอักษรตัว H ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะฮะ ด้านบนมีไฟเบรกดวงที่ สาม ครับ มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ขนาด สอง ข้าง ตัวนี้จะเชื่อมต่อกับไฟถอยนะฮะ เวลาเราถอยเนี่ย มันก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ส่องมาด้านหลัง จะทำให้เรามองมาด้านหลังเนี่ยเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นในตอนกลางคืนนะครับผม ในส่วนของตัวบันไดเหยียบนะครับท้ายกระบะด้านข้างเนี่ยนะครับก็มีติดตั้งมาเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับ เอ็กซ์ แอล ที ก็จะมีบันไดเหยียบด้านข้างแบบนี้มาให้ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะขึ้นได้ไม่ต้องไปเหยียบตัวล้อได้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวไฟท้ายกันนะฮะไฟท้ายตัวนี้จะเป็นสีแดงนะฮะสีแดงแบบนี้เลยโคมสีแดงนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังตัวนี้หลอดเขาจะเป็นตัวหลอดฮาโลเจนนะครับทางไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเบรกนะครับตัวนี้นะครับเป็นโคมฮาโลเจนฮะที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับจะเป็นตัวครอบไฟสีดำด้านนะครับตัวนี้ครอบเข้าไปนะฮะนี่ฮะตัวอักษรสีโครเมียมนะครับตัวนูน เอ็กซ์ แอล ที ครับผมแล้วก็ด้านตรงกลางตรงนี้ครับจะเป็นตัวมือจับเนี่ยขนาดใหญ่นะครับจับได้ง่ายขึ้นนะครับมีไฟเบรกดวงที่ สาม ติดตั้งมาให้มองเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับโลโก้ฟอร์ดสีน้ำเงินขนาดใหญ่ตัดสีโครเมียมเลยแบบนี้เลยนะฮะมีกล้องนะครับถอยมาให้แล้วสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับตัวนี้กล้องชัดมากๆและที่สำคัญนะครับมีระบบ Dynamic Guideline ก็คือไอตัวตารางฮะสามารถที่จะวัดนะครับ ให้พี่ๆนะครับได้เห็นข้างหลังว่านะครับระยะใกล้ถึงไหนแล้วนะครับก็จะมีตัว Dynamic Guideline มาวัดให้เราด้วยนะครับในส่วนของตัวกันชนท้ายตัวนี้เซต Hamer เหมือนกันนะครับเป็นกันชนท้าย Hamer นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Nova เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ นะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวกับไฟถอยในตัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีตรงสเต็ปสองชั้นมีไฟสองป้ายทะเบียนมาให้นะครับแล้วก็ตัว ปุ่มเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับก็จะมีติดตั้งมาให้สำหรับรุ่นที่มีเซ็นเซอร์ก็คือรุ่น Wildtrak นั่นเองนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีห่วงลากจูงสีแดงครับมาให้สองห่วงนะฮะกับตัวกันชนท้ายตัวนี้แข็งแรงมากฮะเคาะดูเนี่ยเป็นเหล็กเหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่นะฮะตัวนี้ก็ยังสามารถเชื่อมต่อนะครับใส่เป็นตัวปากเป็ดเนาะเรียกว่าปากลูกแก้วอ่ะหรือว่าลูกบอลนะครับสามารถที่จะเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับตัวนี้ก็เป็นบล็อกนะครับเก็บไว้ให้เลยเดี๋ยวต่อพาไปดูด้านในครับว่าด้านใน เอ็กซ์ แอล ที สี่ประตูนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ ไป นี่ฮะมิติด้านหลังครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันก่อนนะฮะด้านหลังก็จะค่อนข้างกว้างนะฮะด้านใต้เนี่ยนะครับจะมีแอร์นะครับให้ด้านหลังด้วยนะนี่ฮะพี่เปาแพนให้ดูครับนี่ฮะจะมีแอร์นะครับสามารถปรับได้นะครับสำหรับตัวด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีมาให้เรียบร้อยมีตัว power outlet มาให้ครับสามารถที่จะใส่ได้นะสำหรับตัวนี้นี่ฮะใส่หัวแปลงนะครับใส่เป็นตัว เชื่อม ยู เอส บี ได้นะครับนี่ฮะแอร์หลังสามารถปรับได้นะครับสูงต่ำได้อ่ะมาดูด้านในกัน ครับสำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยเปิดเข้ามาอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้กันก่อนนะครับสำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยผมสตาร์ทรถเลยนะครับแอร์ร้อนอ่ะพี่เปามาเข้ามาครับพี่ โอเค สตาร์ทรถให้ชม สำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเกียร์ manual นะครับเกียร์ manual อ่ะเดี๋ยวผมปรับแอร์ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปรับแอร์นะปรับให้พี่ๆดูกันตรงนี้เลยสดๆเลยอ่ะเอาเย็นๆไปเลยนะพี่เปานะให้เป็นไข้กันไปเลยนะ ข้างนอกเมื่อกี้ร้อนมากๆนะครับนี่เลยนะครับตัวนี้อ่ะมาดูหน้าจอก่อนตัวนี้จะเป็นตัวหน้าจอขนาด สิบ นิ้วครับผมนี่สิบ นิ้วสามารถใช้งานได้นะครับง่ายดายมากแล้วก็เวลาเรา touch screen เนี่ยนะครับค่อนข้างเร็วเลยนะฮะจะไม่อืดเลยนะนี่บอกได้เลยว่าได้คุ้มค่ามากๆสามารถปรับหน้าจอได้ด้วยเนี่ยฮะความสว่างอะไรนะครับสามารถควบคุมได้ที่สำคัญตัวนี้นะครับเชื่อมต่อเป็น wireless หรือไร้สายเนาะระบบไร้สายก็คือเป็นตัว Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับเชื่อมต่อเป็น Bluetooth เนี่ยจะขึ้นได้เลยทั้งอ่า iPhone นะครับแล้วก็ใครใช้ Android เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อเป็น Android Auto ได้นะครับมีระบบ Ford Pass นะครับก็ต้องเชื่อมต่อกับหน้าจอเหมือนกันนะครับและที่สำคัญเลยนะครับสามารถปรับแอร์แยกซ้ายขวาได้แล้วด้วยนะครับสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้หน้าจอค่อนข้างชัดอ่ะเดี๋ยวผมใส่เกียร์ถอยให้ดูนะ นี่ฮะ เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ manual นะฮะได้หน้าจอชัดขนาดนี้นะครับกล้องถอยชัดมีระบบ Dynamic Guideline นะฮะให้เรานะครับดูนะครับระยะในการที่เราจะเข้าสู่นะครับพื้นที่จอดนั่นเองนะครับโอเคนะครับในส่วนของด้านขวาผมกันบ้างตัวนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยนะครับเบามากๆนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมีนะปุ่มปุ่มกดด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยเป็นปุ่มกด multifunction สำหรับตัวด้านขวาเนี่ยนะครับจะควบคุมเมนูหน้าจอนะครับเรือนไมล์นะครับด้านหน้าของผมตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้วนะครับ ชัดมากๆแล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวระบบกราฟิกค่อนข้างที่จะดูไฮโซมากเลยนะเนี่ยตัวใหม่เนี่ยดูครับเนี่ยฮะเห็นไหมก็จะเป็นตัวเลขเนี่ยจะเป็นตัวดิจิตอลหมดแล้วนะครับสามารถดูข้อมูลตัวรถได้จากหน้าหน้าจอเรือนไมล์นะครับตัวนี้ได้เลยเนาะส่วนด้านซ้ายนะครับตัว multifunction ตัวนี้จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับสามารถที่จะเซตระบบได้จากตัว Multifunction ตรงนี้แล้วก็จะมีตัวนะครับระบบ Sync โฟร์ เอ ระบบคำสั่งเสียงครับนะฮะก็เราก็สามารถที่จะสั่งเสียงนะครับหรือว่าอยากได้นะครับแอร์องศาเท่าไหร่เราก็สามารถกดตรงปุ่มตรงนี้นะครับเราก็จะขึ้นคำสั่งเสียงมาให้เราได้นะครับผมในส่วนของตัว พวงมาลัยไปแล้วนะครับในส่วนของตัวเกียร์กันบ้างสำหรับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาอย่างที่บอกครับหก speed ตรงนี้หก speed ส่วนเกียร์ถอยของเขาเนี่ยจะต้องยกแหวนขึ้นนะฮะไปเกียร์ R เนาะนะฮะดึงไปอีก step หนึ่งนะไม่ใช่เกียร์หนึ่งนะฮะไปอีกช่องหนึ่งนะครับก็จะเข้าเกียร์ถอยได้แล้วก็ถ้าจะกลับมาเกียร์ว่างก็สามารถตบกลับมาได้เลยนะครับสำหรับเกียร์ manual เนาะแล้วก็รุ่นนี้ ให้มานะครับระบบควบคุมเสถียรภาพนะครับให้มาด้วยนะครับสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีช่องวางวางของวางแก้วสองช่องนะครับมาให้แล้วก็เบาะให้เป็นเบาะผ้าด้วยนะครับผมโอเค สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจเนี่ยอยากได้ รถรุ่น เอ็กซ์ แอล ที แต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกันหน่อยบาย สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับอยากได้รถ เอ็กซ์ แอล ที ไปใช้งานอยากแต่งจัดเต็มแบบนี้หรือว่าอยากจะได้รถหล่อๆออกไปนะครับในวันรับรถเลยนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมที่ข้างนอกแล้วนะครับก็สามารถออกรถป้ายแดงแต่งจัดเต็มได้แบบนี้นะครับมีโปรโมชั่นดีๆให้พี่ๆได้จับจองกันนะครับสำหรับวันนี้เต๋าขอฝากช่อง YouTube เต๋าฟอร์ดออโต้คาร์กันก่อนอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้เต๋าด้วยนะครับถ้าถึง หนึ่งพัน เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเต๋ามี ของรางวัลมาแจกให้พี่ๆด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเต๋าขอลาไปกับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ manual นะครับคันนี้ แปดแปดเก้า ราคานะครับโปรโมชั่นตัวนี้เริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้อะไรเดี๋ยวทักเข้ามาคุยกับเต๋าแล้วกันนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด แปด สาม สอง สี่ อีกทีครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด แปด สาม สอง สี่ โทรเข้ามาได้เลยครับฝากเพจ Facebook นะครับเต๋าฟอร์ดแต่งจัดเต็มนะครับอย่าลืมนะครับเกษตรนวมินทร์ที่นี่ที่เดียวครับผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ